ชิวละ อ๋อไอ้เหี้ยไปที่อื่นไปไอ้เหี้ยถ้าคนมันจะลงเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โห
ดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ตี้ห้าตี้
ไอ้เหี้ยไม่ลงที่อื่นบ้างหรือไงวะ
กำลังเสิร์ฟเมืองใหม่อยู่
ไม่ได้หาไม่ใช่หาบอกใช่ไหมได้ไหม ไปไปฟัง
โอ้ย
Adios, Taco. Hola.
เฮ้ยวอลคี
Got a vault key. This should come in handy.
เฮ้ยงั้นก็ผ่านนี่ก่อนเลยผ่านนี่ก่อนเลย
ไปตรงไหนดีได้ได้
เนี่ยใกล้ๆเลย
Opened up the vault. You're welcome.
ทองทองของทองทุกอย่างก่อนเลย
เอ่อ
เอ๊ะใครเอาอันนี้บ้างอะ
อะไร
ได้ชาร์จติไว
Helmet here.
พี่ริวก็ได้
Level 4.
เดินข้ามแมปเลยนะแบบจากซ้ายมาขวาเนี่ย
ใช่
Attention. Delivering replicator.
เนี่ยอยู่ซ้ายนี่เลยเนี่ย เผลอแถวนี้เลยเนี่ย
Yo, replicators coming in for a landing.
ออกไปขอให้เจอสักที
เจอในถ้ำ
Opened up the vault.
โอ้โห ของ
You're welcome.
เกลือเหรอหรืออะไร
ไม่พี่มาเอากันเลย
Backpack here. Level 3.
เอ้ย
Backpack here. Level 4.
โอ้ยใครแม่งได้คิวตี้เราไปคืออิ่มจัด
อิ่มอ่ะ เอ้า
เขาทองสามคนเลยเหรอ
เออ
นั่นไง
See someone out there.
แล้วมาดักอะมันต้องวิ่งขึ้นมาอยู่แล้วปะ
ไม่มันยิงสลิงมาเหรออ๋อไม่ใช่
60 seconds until the ring closes. No sweat for me. Can you keep up?
<laughs> มันจะมากันแล้ว
เฮ้ยบนสะพานเลย
ไม่เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ ก่อนเออ
Hostile over there.
ตรงนี้โดดมา
Frag out.
มีตัวซ้ายตัวหนึ่งนะเสีย
45 seconds and it's far. I mean, I'm still good.
Hostile spotted.
ไม่รู้น่าจะลงไปแล้วมั้ง
Punching a tunnel.
น่าจะสามตี
ใช่ใช่สามตี ข้างล่างน่าจะมีตีหนึ่งมั้งพี่ว่า
เอาพอร์ทัลมาไว้นี่นะเผื่อนี้
นี่นั่นไง
ข้างหน้าผมเจ็บเจ็บแล้ว
Firing. Shot at.
โอ้โอ้
อ้าว
โว้วโว้ว
ข้างบนนู้นยิงด้วย
Spotted.
ไอ้บ้านสตรีมเมอร์อะ
Charging up my shields.
ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
ชุบได้พี่ บ้านสตรีมเมอร์เฟิร์สถอยมาก่อนได้ปะ ให้มัน
มันเห็นทาง
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Charging shields. Come on, come on.
Recharging my shields.
วงบีบละ
ดีนะได้มาคิวหนึ่ง
ไม่ได้อะไรเลย ล้มด้วย
มันมานะ
It's go time. Throwing jump pad.
โน่น
เฮ้ยทำไมแม่นจังอ่ะ
ปอแตก ปอแตกละ
Charging on my shields.
พี่ปาไฟนะ
แล้วถอยวงก่อนไหมวงแรงมากเลย
Throwing thermite grenade.
วงแรงเหรอ
ใช่
ไหวอยู่
Charging shields.
มันต้องวิ่งทางเราด้วยปะเนี่ย มีทางหนึ่งขวา
It's go time!
โอ้โห
มี jump pad ป่ะเฟิร์ส
ไม่มี36เฟอร์
มีใจยิงไล่มาอีกนะไอสัตว์
ผมว่าผมต้องปั๊มมันว่ะ
พี่มีชิวพี่มีฮีชิวนะ
เดี๋ยวเฟิร์สไปดักข้างบนให้แล้วกัน จะได้ง่ายๆหน่อยเฟิร์สเข้ามาแล้ว วิ่งอยู่ตรงนั้น
Just spotted someone out there.
นี่ไงมันมาละ
ไม่เห็นเลย
Target over there.
มันวาง jump pad ไว้ใช่ไหม
Cancel that. Jump pad out there.
ก่อแดงนะโดนไปแปด เข้าเลือดไป
พี่ยิงจำแผ่นมาทิ้งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันเจ็บวงอ่ะ
พี่ล็อกขวาอยู่
Charging on my shields.
อ๋อไอ้เหี้ยมองยากชิบหายเลย พี่คอขวาตัวหนึ่ง Octane
Grenade!
เน็ตมา
ไม่ได้ให้
Octane อยู่นี่นะ
Antagonist over here. 1 minute.
ตรงนี้วะ
Rings near.
มีตัวมาเติมแล้วออกไปนอกกำแพง
Spotted.
พี่ล็อกเดิมละ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเล่นด้านนี้ให้
Calls to me. Let us go.
เฟิร์สบ้านนี้
Making contact with enemy.
เฮ้ยข้างล่างเฟิร์สข้างล่าง
เน็ตได้
ล้มล้มล้ม
What lies behind
ก่อแดงเจ็บ
Reloading.
Getting shot at.
มีคอสติกด้วยนะระวัง
30 seconds until that ring closes. Shields are recharging.
Fire in the hole! Throwing arc.
ปาระเบิดยาไปเยอะก็ได้
ก่อแตกก่อแตก
เฮ้ยมันมา
Octane ออกนู่น
ทางแบบ
น็อกหนึ่ง
ตัวท้ายพี่
ตายหมดตายหมดตายหมดแล้ว
นะครับเสาทอง
Can't believe I'm standing still.
เอ้ยวงบีบต้องเข้าแล้ว วงนี้ไม่ไหวเฟิร์ส
You're lucky I like you.
jump pad
Kill the champion artistry.
วงนี้ตายแน่นอน
Just killed the kill. Throwing jump pad.
jump pad อยู่นี่
นี่นะ
Jump pad here.
They spotted me. I'm taking shots.
เฮ้ยอยู่กับพี่ตัวหนึ่งก่อแตก น็อกหนึ่ง
หลังพี่ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาเกนเอาเจ็บแล้ว
พี่ก่อยเหลือตัวเดียว
Down one.
เดี๋ยวน่าจะข้างหน้าผม
Come on.
หาก่อน ซ้ำได้ซ้ำเลย
นู่น
มาละ ชาร์จไรเฟิลนะ เอ้ยโดนเข้าเหรอวะ ทำไมมัน skill วะมานี่ละ
เฮ้ยตีหนึ่งมา
อ๋อเพิ่งปั๊มก่อนเสร็จเอง
แตกพี่ก็แตกก็แตกตอนนั้น โอเคมันเคมเราไปแล้ว มันขโมยผมไป เตรียมเข้าวงนะ
โอเคครับผมอยู่นี่อยู่นี่ มันวิ่งมันวิ่งขวายาวเลยมันวิ่งขวายาวเลยแล้วเขามันจะเข้าวง
ข้างบน ก่อจะแตก
แตกแล้วแตกแล้ว
เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
กระสุนเฮฟวี่จะหมดอ่ะมีไหม
ไม่มีเลย
เฮ้ย ระวังนะเอลเทอร์เนเตอร์นะเจ็บถอย
ดูแล้ว กรอบม่วงตัวหนึ่งจะแตก
ก็ว่าทำไมกรอบมันละลาย
เอาขวาได้ปะ
มีชื่อเล็กกันไหมอ่ะพี่
พี่เหลือห้าอัน
มี
เฮ้ยมันอ้อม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 
เรื่องผมปั๊ม
ก็แตกตัวหนึ่ง
เออแต่กูช่วย
skill เฮ้ยเน็ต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 โดนมาโดน skill พี่
ตัวท้ายพี่ตัวท้าย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังใช้อาร์คตาอยู่ข้างหลัง
ไปลุย
กระสุนหมด
ตาย
ขอ
เออ
กว่าจะได้
เอาเลยที่อะไร
กระสุนหมดเลยอ่ะตอนเนี้ย
แม่อยากเจ็บเลย